Hi Leuha, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys. Worldwide famous hashtag FIVB Crazy Love 2 cents host on the front page Hail Jack Anxiety is amazing this Thai's real win of the foreign rags. Okay, let's watch.
พบกับจันทัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวี เรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนะครับ
Okay.
วันนี้เรายังอยู่ในโหมดของวอลเลย์บอลจัดหนักจัดเต็มกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับแฟนๆนะครับที่รอคอนเทนต์ไทยลีกฟุตบอลไทย
Interesting what?
ช่วงสายๆมีให้ดูแน่จัดหนักจัดเต็ม
Bang! Okay.
แต่ตอนนี้พูดถึงประเด็นด่วนนะฮะสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยนะรายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกของวงการวอลเลย์บอลนะฮะวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกไทยสามารถเอาชนะสวีเดนนะ
Bang! Bang! The red ones, the red team's Thai, right?
ครับแล้วก็ทะลุเข้ารอบได้ เป็นผลสำเร็จอย่างน้อยได้โชว์ความร้อน แรงต่อเนื่องนะครับในฐานะเจ้าภาพ
It's supposed to be.
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โดนอกโดนใจ FIVB เป็นอย่างมากนี่เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการอยู่แล้วนะครับไทยสร้างปรากฏการณ์มากมายให้กับพวกเขาไม่ว่าจะเป็นยอดคนดู engage ในด้านต่างๆทำให้การชิงแชมป์โลกครั้งนี้คึกคักมาเป็นอย่างมากวอลเลย์บอลเวิลด์โพสต์ถึงเรื่องนี้ครับหลังจากที่ไทยเอาชนะสวีเดนไปได้
Thai flag waving from the stadium, actually, from ADSS. Is it end? Wow! Wow! Wow!
บอกว่าเจ้าภาพยังคงรักษาความมันอย่างต่อเนื่องที่กรุงเทพด้วยชัยชนะนัดที่
Oh, Thailand makes two. Oh,
2 ติดต่อกันด้วยการเอาชนะสวีเดน
3-0, huh?
3-0 ด้วยแรงสนับสนุนจากกองเชียร์เจ้าบ้านที่เปี่ยมไปด้วย
Wow, that's good. They are one against Sweden.
พลังครับวอลเลย์บอลเวิลด์บอกว่ากองเชียร์ของเราเปี่ยมไปด้วยพลังครับในทุกๆ สนามตอนนี้
Wow, why they are turning back?
เป็นไวรัลนี่แหละคือจุดที่เรา เอาเข้าสู้นะครับกับกระแสวิจารณ์ต่างๆ
Oh my god, the Thailand viewers, they are
สนามเล็ก บ้างอะไรบ้างเยอะแยะ
always keep supporting
แต่เราใช้ความเป็น
on their team every time.
เจ้าบ้านที่ดีนะครับตั้งแต่ตอน VNL เป็นต้นมา
It doesn't matter
จนถึงตอน นี้วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก
which club, which team,
เราได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ
which
และงานหน้าต่อ ไป
topic, it doesn't matter. They're always supported.
FIVB จะยังคงมั่นใจใน ไทยของเรานะครับเขาก็บอกว่าไทยได้แสดง
I say.
ให้เห็นถึงความเร็ว
They are so good example actually.
ความแม่นยำและหัวใจที่บริสุทธิ์จนสามารถรักษาสถิติไร้พ่ายในชิงแชมป์ โลกครั้งนี้ได้อีกครั้งซึ่งพวกเขาภูมิใจเป็นอย่างมากต่อทีมชาติไทยบรรยากาศคึกคักคึกครื้นแบบนี้สร้างกระแสให้กับวงการวอลเลย์บอลโลก
Look at that, they're shaking. Whoop, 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 whoop.
สมกับเป็นเมืองแห่งวอลเลย์บอลจริงๆ นอกไปจากนั้นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับไทยของเรานะคือการที่ได้ฮีลใจนะครับผู้เล่นต่างประเทศอย่างสวีเดนที่
Okay. Wow. What we did on this competition, I don't know, by the way.
ประสบกับความพ่ายแพ้นะครับเราได้ ให้กำลังใจพวกเขาจนกลับบ้านเท่านั้นยังไม่พอครับผู้เล่นอย่างฮาร์กที่เป็นผู้เล่นที่ทำแต้ม
As a Turkey, we are on this tournament too.
ยอดเยี่ยมในเกมนี้ครับฮาร์กนี่ทำไป
I saw the last game we won
25 แต้มนะเยอะสุดในเกม แล้วก็โดด เด่นมากๆนะฮะกับสวีเดน
against who? Canada. Canada.
เธอพยายามยื้อสุดๆเพื่อ ทีมของเธอนะครับและเราก็มีจิตมิตรไมตรีที่ดี
But we are not same
แฟนๆของเราส่งเธอกลับบ้านนะครับแล้วก็มีของขวัญสุดพิเศษหลากหลายชิ้นนะครับมอบให้กับเธอ
in a group.
เดี๋ยว ดูบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับ
Oh my god, she's famous player? What? But they are so tall. Look at this.
What a beautiful face. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Look at the Sweden flags.
นี่ฮะเรียกว่าฮีลใจกันสุดๆจนเธออึ้งไปเลยฮะไม่เคยพบไม่เคยเจอสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนเธอพูดเองกับปากนะครับฮักบอกว่า
Bro, these players important, I guess.
เธอทึ่งมาก แฟนวอลเลย์บอลไทยเชียร์มันจริงๆขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นแถมยังบอกว่าตัว
I wonder something. The 10 number,
ของเธอเองได้
when I saw the
ของขวัญจากแฟนๆ ชาวไทยเยอะมากนะฮะใส่ใจมากทั้งกางเกงช้างนะลูกอมไทยอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ฮักด้วยนะฮะตบแรงตบโหด
football, it's so important number, but in this volleyball,
ขนาดนี้อนาคต
it's kind of same status or what?
สดใสแน่นอนแม้ว่าทีมจะไม่นำพาก็ตามโหดมากผมชอบมากตบทีมีน็อกอะแต่องค์ประกอบของเราโดยรวมดีกว่าเขานะฮะโค้ชเขาเองเขาก็บอกนะโค้ชสวีเดนบอกว่าไทยเนี่ยเป็นทีมตัวเล็กแต่ทำไมตบหนักจังอันนี้โค้ชสวีเดนพูดนะนอกจากตบหนักแล้วยังมีความรวดเร็วอีกซึ่งในระหว่างเกมเราก็เห็นว่าแกเนี่ยมีความเครียดมากนะซึ่งเครียดในเกมก็ยังถือว่าไม่ เท่าไหร่ของเราคือแบบเครียดทั้งในเกมแล้วก็ทั้งก่อนเกมด้วยอันนี้โค้ชออสบอกเลยฮะความจริงเนี่ยไทยนี่มีอาการแบบเครียดมากๆก่อนหน้านี้เพราะว่าเห็นสวีเดนเล่นกับเนเธอร์แลนด์แล้วรู้สึกว่าเขาเล่นดีมากก่อนมาชิงแชมป์โลกเนี่ยเราก็ได้ศึกษาวิธีการเล่นของเขามาโดยตลอดเรารู้ว่าผู้เล่นคนสำคัญของเขาคือใครก็พยายามที่จะวางแผนวันที่เล่นกับเนเธอร์แลนด์อ่ะมันทำให้เราเครียดและวิตกกังวลกันมากเพราะเขาเล่นดีซึ่งทุกคนตั้งใจพยายามดูแล
Oh my god. Okay. Wow.
ร่างกายของตัวเอง
They are showing different angle.
ต้องขอบคุณทีมแพทย์แล้วก็ทีมจิตวิทยาด้วยนะที่เข้ามาช่วยให้นักกีฬาผ่อนคลายขึ้นจริงๆแล้วเราวางแผนวันนี้เนี่ยมาเล่นอีกแบบหนึ่งแต่เขาก็มาเล่นอีกแบบหนึ่งปรากฏว่ามันกลายเป็นดีสำหรับเราวันนี้ทุกคนมีความสุขส่วนคนที่ทำได้ไม่ดีก็ต้องพยายามอย่าเครียดกับมันมากและพยายามกลับมาให้ได้หลายคนก็โดน
Okay.
drop ไปในเกมนี้นะฮะการเปลี่ยนตัวไม่ได้มีมากนักเราเน้นผลที่การเข้ารอบที่ว่าเขาเตรียมมาเล่นอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราสังเกตว่าบางช่วงเวลาเนี่ยเขาไม่ได้เน้นไปที่ตัวเก่งของเขาอย่างฮักนะเหมือนกับที่เวียดนามทำคือโยนไม่ให้ตู้เย็นซะกดคนเดียวเลยอ่ะ45แต้มอ่ะอันนี้เขาพยายามเล่นหลากหลายแล้วมันไม่ได้เขาก็ต้องมาเน้นที่ฮักแต่ก็ปรากฏว่าตามไทยไม่ทันเสียแล้ว
Wow. Bro. Okay.
ทำให้แพ้ไทยไปนะแต่ฮักทำดีแล้ว25แต้มในขณะที่ของเราเนี่ยทำคะแนนเยอะสุดก็คือควีนบีมนะฮะทุบไปที่ 23คะแนนแรงจัดแรงจริงควีนบีมตบไป20บล็อกไป1เซิร์ฟไป2รวมแล้ว 23แต้มนี่คือร่างทองมากๆทุกทัวร์นาเมนต์แล้วตอนนี้นะฮะ
No, focus on love. Okay. Wow.
I am Woman พังงาดตามมาด้วยทัดดาว 11 แต้มชัชจุออน10แต้มชัชจุออนนี่ไปช่วยเกมรับเยอะเป็นหัวใจของทีมเหมือนกันในชุดนี้รองลงมาก็จะมีศศิภาพรนะฮะที่ทำไป9คนนี้ก็พยายามช่วยเกมรับวิมลรัตน์ทำไป4พรพันธ์ทำไป2คะแนนก็กระจายกันไปนะฮะแต่ไปกองอยู่ที่พิมพิชยาเยอะมากแล้วคู่ขี้สูสีจัดเลยกับฮักพลังหญิงเขาใส่กันจัดเต็มจริงๆนะฮะอ่ะเราจะไปฟังความรู้สึกแต่ละคนนะมองยังไงต่อเกมนี้มีความรู้สึกยังไง
I am a woman. Wow.
ฝึกซ้อมแล้วก็แก้ไขสิ่งที่เราผิดพลาดมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ หาสิ่งบกพร่องของเราแล้วก็หาจุดคือแบบเหมือนตกตะกอนให้ได้ว่าอะไรคือทีมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Oh. But music also behind, that's good.
ก็ถือว่า วันนี้ ความอดทนทุกอย่างที่ทำมา ตลอดเนี่ย
This editing very well.
นับย้อนหลังไปตั้งแต่ VNL มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ คือแมตช์ที่เราเล่นดีเราจะเห็นได้ชัดเลยเริ่มมาเรื่อยๆเริ่มมาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าวันนี้อาจจะดีที่สุดและคิดว่ายังจะคงฝีมือและคงความรู้สึกนี้ไปได้เพราะว่าเราไม่ได้เว้นวรรคเลยเราเว้นแค่วันเดียวแล้วเราก็สามารถ continue ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณน้องๆขอบคุณ staff น้องๆเล่นดีมาก staff ทำงานดีมากแล้วก็ทุกคนร่วมมือร่วมใจแล้วก็ enjoy ไปกับเกมวันนี้ค่ะ <laughs> ก็ไม่ตบไม่ตีก็ไม่ดีขึ้นเลยเนาะ <laughs>
No.
เรามันของคู่กันอยู่แล้ว
วันนี้เหรอคะวันนี้รู้สึกว่า เรามี energy ที่ดีมากๆค่ะแล้วก็ ทุกๆคนช่วยเหลือกันค่ะเก็บรายละเอียดที่เราคุยกันว่าแมตช์แรกที่เราทำไม่ดีคือมันคืออะไรแล้วก็เราก็แก้เกมแล้วก็วันนี้ทุกคนทำได้ค่ะคือ
But they have a happy smile and
ลบทุกๆอย่างที่มันผิดพลาดไปแล้วก็
looks
เหมือนวันนี้มีการพูดคุยมากขึ้นภายในทีมค่ะคือเสียแล้วเราแก้ตรงนั้นเลยแล้วก็
so cute.
ทุกคนช่วยกันมากๆอยากขอบคุณเพื่อนๆในทีมค่ะในสนามแล้วก็นอกสนามแล้วก็โค้ชแล้วก็สตาฟโค้ชค่ะที่ ข้างนอกก็ตะโกนเข้ามาว่าเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าวันนี้
Wait.
มันช่วย
Even that reaction.
กันจริงๆค่ะเลยทำให้พวกเราผ่านจุดที่ยากลำบากมาได้ค่ะ
นี่ฮะดูหน้าแต่ละคนผ่อนคลายไปได้เยอะเลยเชื่อว่าเกมต่อไปจะออกมาสนุกนะฮะสำหรับไทยกับเนเธอร์แลนด์นัดตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มเรียกว่านี่คือของหนัก จริงๆนะครับแชมป์กลุ่มเนี่ยอันดับหนึ่งนะในกลุ่ม
Oh, when it's happening.
A
Oh.
จะเจอกับอันดับ2ของกลุ่ม H นั่นคือไม่เซอร์เบียก็ญี่ปุ่นนะฮะส่วนอันดับ1ของกลุ่ม H เจอกับ อันดับ 2 กลุ่ม
Oh, they're not won the 3 games.
A งานนี้ไม่ญี่ปุ่นก็เซอร์เบี ยโหด
I was thinking like that.
จัดๆต้องบอกงั้นแชมป์เก่ากับญี่ปุ่นตัวเกรงของเอเชียครั้งก่อนละวัดญี่ปุ่นสูสีนะฮะเล่นในบ้านแหมถ้าได้เจอกันก็น่าจะสนุกนะครับอ้าวนั่นคือเรื่องราวที่นำมาบอกกล่าวเล่าความกันในเช้าวันนี้คิดเห็นเป็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
Okay. Okay, that was a nice video, guys. Let's end. If you guys want more about them, please comment down below and take care of yourself, guys, and bye bye.